ดราม่าคลั่งผอม เจนี่
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เอาอีกแล้วนะคะสำหรับดราม่าคลั่งผอมของแม่เจนนี่ค่ะ ถึงแม้ว่าแม่เจนเนี่ยจะออกมาย้ำชัดๆหลายรอบไปแล้วว่าไม่ได้เป็นโรคคลั่งผอม แต่เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกาย แถมยังกินเค้กทุกวันอีกด้วย แต่ล่าสุดก็ไม่วายโดนโฟกัสเรื่องเดิมอีกแล้วค่ะหลังจากแม่เจนเนี่ยโพสต์อวดลูกลุคชิลๆในวันสบายๆกับชุดเซ็ตเข้ากันสีดำค่ะ พร้อมกับโพสท่าชิคๆตามประสาตัวแม่ หลายๆคนเนี่ยเข้ามาอวยยศในความเป๊ะของแม่ค่ะ แต่ก็มีคอมเมนต์อีกด้านหนึ่งที่เป็นคอมเมนต์ลบๆที่เข้ามาว่าแม่ หรือออกแนวบูลลี่ว่าเป็นโรคคลั่งผอมหรือเปล่า ผอมเกินไปหรือเปล่า ผอมแบบนี้ไม่เห็นจะสวยเลย ซึ่งสำหรับโพสต์นี้นะคะ แม่เจนเนี่ยก็ทำการปิดคอมเมนต์เลยค่ะ เลือกที่จะตัดปัญหาปิดเมนต์ในที่สุด และความจริงเป็นยังไงแม่เจนก็ยังไม่ได้ออกมาพูดเองนะคะ จะบอกว่าการดราม่าคลั่งผอมของแม่เจนเนี่ยมีบ่อยมากๆค่ะ ทุกครั้งที่แม่ลงเนี่ยเห็น body ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีกระแสแง่ลบเนี่ยในคอมเมนต์ต่างๆเยอะแยะมากมาย จนในที่สุดเนี่ยแม่ก็ต้องออกมาพูดว่าไม่ได้เป็นโรคคลั่งผอม แต่รักษาสุขภาพ ซึ่งแอดมินนะคะก็อยากจะบอกว่าสาวๆเนี่ยไม่ว่าจะอ้วนจะผอมจะสูงจะเตี้ย ทุกคนเนี่ยย่อมมีความสวยในตัวเองค่ะ ส่วนเคล็ดลับความสวยหุ่นดีและหน้าเด็กของแม่เจนนี่เนี่ยก็คือการดูแลตัวเองนะคะ เกี่ยวกับการกินอาหาร และการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไม่รู้ว่าคนไหนคิดแบบไหนบ้างเนาะแต่แอดมินก็เชื่อว่าแม่เจนนี่เนี่ยต้องดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างดีที่สุดแน่นอนค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset